คุณเชื่อไหม ว่าคนจะถูกหวย จะมีโชคทางด้านการเสี่ยง มักจะมีลายมือ เป็นแบบนี้สำหรับในวันนี้นะครับผมจะนำ ลายมือนะฮะคนที่มักจะมีโชคทางด้านการเสี่ยง นะครับหรือจะมีโอกาสถูกลอตเตอรี่ถูกหวยแบบตัวอย่างที่เอามาให้ดูเนี่ยนะฮะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับที่จะมีโชคทางด้านนี้บางคนก็เชื่อเรื่องของ บุญกุศลนะฮะบุญเก่ามีโชคอุปถัมภ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของลายมือเรื่องของฮวงจุ้ยต่างๆบางคนนะครับมีสัมผัสพิเศษมีลางสังหรณ์อะไรบางอย่าง แล้วก็ไปฝันนะครับจากนั้นก็แปลความฝันออกมาเป็นตัวเลขไปซื้อลอตเตอรี่นะฮะถูกนะครับสำหรับลายมืออย่างที่ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะลองไปติดตามมาพร้อมกันครับ เรามาดูที่ลายมือแรกกันเลยสำหรับลายมือของคนคนนี้นะครับสังเกตที่เส้นวาสนาของเขา นะจะเป็นเส้นวาสนาที่สวยนะฮะ ไม่ขาดช่วงนะมีความคมมีความชัดนะบริเวณปลายเส้นนะท่านผู้ชมลองดู นะฮะเขามีเส้นแตกไปบริเวณเนินอาทิตย์เป็นเนินของ ต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่งอยู่แล้วนะฮะอาทิตย์นะเป็นเนินของเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองและบริเวณเส้นวาสนาของเขาเนี่ยนะฮะ สังเกตดูจะมีลักษณะเหมือนรูปตัว วี เนี่ยเกิดขึ้น อยู่บนเส้นวาสนาของเขาเนี่ย หลายจุดเลยทีเดียวคนที่มีเส้นลักษณะแบบนี้ ทำนายว่าเขาจะเป็นคนที่หน้าที่การงานดี มีความมั่นคงหรือจะทำธุรกิจ การค้าต่างๆเนี่ยก็ได้ผลกำไรดีตลอดที่สำคัญนะครับมักจะมีลาภลอยนะฮะเข้ามาอยู่บ่อยๆเนื่องจากว่ากันว่าคนคนนี้นะครับมีบุญกุศลมีบุญเก่าสะสมมามักมีเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้นอยู่ในชีวิตเนี่ย สม่ำเสมอเลยนะฮะบางทีเป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นได้เงินก้อนใหญ่มีโชคจาก ลอตเตอรี่จากหวยนะครับหรือไปซื้อสลากออมสินนะครับก็ถูกรางวัลใหญ่อีกพูดได้เลยว่านะครับคนคนนี้นะเป็นคนที่มีเงินทองใช้ นะครับไม่ขาดมือนะครับแล้วก็ได้มาอย่างไม่ยากลำบากซะด้วยมือแบบที่สองกันบ้างนะครับ สังเกตนี่ภาพตัวอย่างนี้นิ้วมือของเขาเนี่ยนะครับบริเวณนิ้วข้อที่หนึ่งเนี่ย นะพวกนี้เขาจะมีเส้นเขาเรียกว่าเป็นเส้นเล็กๆนะหรือภาษาหัตถศาสตร์เขาเรียกว่าเส้นฟ้าพยากรณ์ เพื่อนๆดูนะฮะไม่ว่าจะเป็นนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเขาเนี่ย มีเส้นฟ้าพยากรณ์เกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยถือเป็นเส้นโชคลาภนะครับมักจะได้เงินมาแบบฟลุกๆนะได้เงินมาแบบไม่คาดฝันเลยปกติเนี่ยในแต่ละนิ้วนะครับเส้นฟ้าพยากรณ์เนี่ยมักจะเกิดเส้นประมาณ หนึ่งถึงสาม เส้นนะครับไม่เกินสี่และเส้นเนี่ยจะต้องมีความคมชัดนะครับไม่ขาดช่วงคุณมีคุณสมบัติที่จะ รวยนะครับมีโชคมีลาภอย่างแน่นอนเลยนะครับถ้าเส้นนี้ใครขึ้นนะลองไปเสี่ยงดวงดูเรามาดูตัวอย่างที่สามกันแล้วนะครับสำหรับคนคนนี้นะบริเวณลายมือของเขาเนี่ยเขามีเส้นพุธนะครับที่มีต้นกำเนิดวิ่งออกมาจากเนินจันทร์ นะครับแล้ววิ่งเข้าหาเนินพุธ เส้นนี้นะบางคนก็เรียกว่าเส้นสัญชาตญาณมักจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจการเงินการค้าการลงทุนนะครับหรือว่าลาภลอยอยู่เสมอเลยคนคนนี้นะครับมักจะหาเงินหาทองได้จากจิตใต้สำนึกนะครับหรือความสามารถพิเศษหรือเราจะเรียกว่าสัญชาตญาณก็แล้วแต่มักจะถูกหวยรวยเบอร์อยู่บ่อยครั้งนะครับด้วยความสามารถพิเศษหรือญาณอะไรบางอย่างของเขานะครับบางคนเนี่ย อาจจะไปพึ่งสายมูด้วยซ้ำนะฮะนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆกันไปอันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะครับใครชอบแบบไหนก็นับถือแบบนั้นหรือบางคนอาจจะเชื่อเรื่องของ สีมงคลนี่แต่งตัวเสื้อแบบนี้แบบนี้หรือบางคนนะครับอาจจะชอบเกี่ยวกับลายเซ็นมงคลหรือเลขมงคลต่างๆนะครับที่เลขโทรศัพท์นะฮะเลขอะไรต่างๆที่เขาเชื่อแล้วก็เหมือนมีญาณวิเศษนะฮะนำพวกเลขต่างๆอะไรที่เขานับถือเนี่ยนะฮะไปเสี่ยงดวงแล้วมักจะถูกรางวัลตลอดเลยนะครับสำหรับคนคนนี้คนที่มีเส้นแบบนี้เรียกว่า มีเรื่องในการเสี่ยงดวงแบบแท้จริงเลยทีเดียวนะฮะตัวอย่างที่สี่กันแล้วนะครับผม สังเกตที่เนินอาทิตย์ของเขานะฮะบริเวณใต้นิ้วนางเขามีรูปสัญลักษณ์คล้ายรูปสามเหลี่ยม นะฮะหรือบางคนก็จะเป็นรูปดาวก็ได้จะส่งผลให้เจ้าของมือเนี่ยนะครับรวยแบบกระทันหันเลยรวยแบบพลิกฝ่ามือเลยทีเดียวถ้าเกิดเสี่ยงดวงทางหวยทางลอตเตอรี่นะครับคนคนนี้นะ มักจะถูกไม่บ่อยหรอกนะครับจะถูกรางวัลใหญ่นะครับแล้วก็มีเงินมีทองใช้ไปแบบไม่ขาดมือเลยสบายไปแบบนานๆเลยทีเดียวเพราะเส้นอาทิตย์เนี่ยนะครับก็คือ เป็นต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่งนะครับมีพลังนะครับมีเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองนะครับมีลาภลอยเข้ามามาดูตัวอย่างที่ห้ากันแล้วนะฮะ คนคนนี้นะครับสังเกตที่เนินพฤหัสบดีของเขานะครับเขามีเส้น ambition line นะฮะหรือเราจะเรียกว่าเส้นความทะเยอทะยานก็ได้นะครับมีความทะเยอทะยานมีความมุ่งมั่นที่อยากจะรวยแล้วบริเวณเนินพฤหัสของเขาเนี่ย <coughs> ดันมีรูปดาวเขาอีก เนินพฤหัสบดีเนี่ยนะครับก็จะเรียกว่าเนินคุณธรรมก็ได้หรือเนินบุญเก่าเนินบุญกุศลเก่านะครับคนที่มีรูปดาวแล้วก็เส้น ambition line เนี่ยนะครับอยู่บนเนินนี้นะนะครับจะส่งผลให้เขาเนี่ยรวยแบบกระทันหัน รวยแบบฟลุกๆอาจจะเรียกว่าเป็นบุญเก่านะฮะบุญกุศลเก่าที่เคยทำมาแต่ชาติปางไหนก็ไม่รู้แหละนะฮะแล้วมาส่งผลให้ชาตินี้นะครับเขาได้รับผลบุญกุศลที่เขาเคยสร้างไว้เขาจะถูกรางวัลอยู่บ่อยครั้งนะครับแม้จะเป็นรางวัลไม่ใหญ่นะฮะแต่ถูกบ่อยครับได้เงินมาแบบไม่ตรากตรำไม่ลำบากนั่นเองนะฮะมาดูตัวอย่างสุดท้ายในคลิปนี้กันแล้วนะครับที่ผมนำมาฝากกัน คนนี้นะฮะสังเกตที่เนินพุทธของเขานะครับมีเส้นเล็กๆเกิดขึ้นหลายเส้นเลยเส้นนี้ก็เหมือนกับเส้นลาภลอยนี่นะครับคนคนนี้นะจะเป็นคนที่มีความสามารถในการคำนวณมีเซนส์นะครับในการที่จะหยิบจับนะครับสมมุติว่าไปเลือกลอตเตอรี่ที่แผงเนี่ยมักยังไงก็ไม่รู้คิดไปคิดมานะครับไปหยิบเลขที่ถูก อยู่บ่อยครั้งเลยแม้กระทั่งซื้อสลากรางวัลอะไรต่างๆนะฮะไปงานการกุศลนะครับไปหยิบเลขสอยดาวนะฮะไปสลากกาชาดนะครับก็จะมีเซนส์นะฮะจะทำให้ถูกรางวัลอยู่บ่อยครั้งเลยเพิ่มโอกาสในการได้ทรัพย์สินนะฮะมากกว่าคนที่ไม่มีเส้นแบบนี้เป็นไงบ้างครับอันนี้ก็คือหกตัวอย่างนะครับที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชมกัน ก็ลองไปเช็คลายมือของท่านดูว่า ท่านมีเส้นเหล่านี้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดเส้นพวกนี้นะครับขึ้นมาบนมือท่านเมื่อไหร่นะครับแล้วมีความคมชัดเด่นชัดขึ้นมาเลยนะฮะแสดงว่าคุณมีลาภลอยอยู่ไม่ไกลแล้วนะฮะ ไปเสี่ยงดวงได้เลยแล้วถ้าถูกหวยรวยเบอร์ยังไงแล้วนะครับก็อย่าลืมนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญทำกุศลนะฮะเพื่อต่อยอดความดีของคุณต่อไปนั่นเองนะฮะ